รถอะไรนะ รถอะไรนะครับ รถ
รถ
ไถ
ไถ
นา
นา
รถ
รถ
ไถ
ไถ
นา
นา
บืน บืน
บน บน
บึน
บึน บึน
ตุ๊ก
อ๋อ
แก
แก
จิ้ง
เก้ง
จก
จก
กบ
โก
<laughs> มามี่ยังไม่ได้พูดเลยโก จัสตินบอกว่ากบ โก
โจ โจ
จบจง เอา เขียด เขียด จิ
จิ
นา
นา
ขา
ขา
เค
เค
กบ อะไรครับ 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 ฮะ ใครทำด้าเหรอ ทำตรงไหนครับ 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 ด้าทำตรงไหนครับ ใครทำ ใครทำ ชี้ ชี้ ใครทำ ใครทำครับ ใครทำครับ อ้าว